เอาออกไม่ได้เหรอ อ่า ไลออนมาแล้ว ไลออนมาเล่นบ้างแล้ว อึ๊บ ไลออนเล่นเป็นยังลูก เห็นไหม ได้ไหม เออน่ะน่ะ <laughs> เอา เอาเคลียร์มา เออ เคลียร์มา เคลียร์มา เคลียร์เดี๋ยว เคลียร์ อ่ะ จีเล่นกับน้องไหม สนใจไหมพี่จี๊ดสนใจ เออ เอ้ย <laughs> เคลียร์ข้างล่างสิลูก เออ เห็นไหม ไอ้ก็เล่นเป็นยาง อืม น้องยังเล่นได้เลย ไม่เล่นละ เบื่อละ อ่ะ อ้าว ไม่เล่นไอโดคนเดียว แล้วเด็กๆไม่เล่นเหรอ เป็นไหมพี่พี่จี๊ดเป็นไหมลูก อ่ะ อ่ะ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 พี่จี๊ดจะเอาละพี่จี๊ดจะเอาละ
I love you with the love of my Lord. I love you with the love of my Lord.
ไม่เอาแล้วใช่ไหมเบื่อแล้วใช่ไหม อืม เบื่อแล้ว
My King.
เบื่อแล้วแม่ไปทำงานแล้วนะ ยังไม่ได้เก็บอื้อพวกเราเลยเนี่ย
Oui, je t'aime avec l'amour de
อ่าเล่นอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
Oui, je t'aime avec l'amour de Jésus.
<laughs> ได้ไหม แล้วจะนั่งมองอะฮะ ไม่เล่นเป็นเพื่อนแม่มั่ง
La gloire de
มาเล่นเป็นเพื่อนกันเร็ว
Oui, je t'aime
เออ เออ เอ้ยไอ้ย <laughs> เออ ไลออนเล่นรุนแรงเว้ย
with the love
เออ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 
of my Lord.
ไม่ยอมออกมาให้หนูสักทีใช่ไหมฮะ ลูกบอลไม่ยอมออกมาให้หนูสักทีใช่ไหม
The love of my Lord.
อืม เออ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 
The
ไหนไหนอยู่ไหน
of my King. I love
ไหนบอลอยู่ไหน ได้ไหม
the love of my Lord. Oui, je t'aime avec l'amour de
เออ พอแล้ว
Oui, je t'aime
งั้นพอแล้วนะ แม่ได้ไปทำงานแล้วนะ เอามาอีกมาอีก อ่าต่อต่อต่อ
Et je vois en toi
ไทเกอร์เล่นไม่เป็นเว้ย สู้น้องไม่ได้เว้ย
Oui, je t'aime avec l'amour de Jésus. I love you with the love of
ไหนไหนบอลอยู่ไหน ได้ไหม ได้ไหมครับ
I love you
อ่ะ เคลียร์มาเคลียร์มาไม่ได้ช่วยเคลียร์
of
อยู่ไหนอ่ะอืมบอลติดอยู่ไหนละ
I can
อยู่ไหนครับ
feel you, the glory of my King. I love you with the
พอแล้วนะ แม่ไปทำงานแล้วนะ
my Lord.
อึไว้เยอะแยะเลยพวกเราอะ
Oui, je t'aime avec l'amour de Jésus. Oui, je
พอแล้วนะ เลิกแล้วนะ
avec